นาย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 
ถ้าไม่มีถังช่วย
ดันดันดันตุดให้หน่อยดันตุดให้หน่อยดันตุดให้หน่อย
มีถังครับมีถัง
มีถังมีถังอ๋อไอ้ที่มันขับรถโคตรแรงเลยเปรต
เออแล้วนี่แม่งซิ่งไง
สวัสดีค่ะพี่ชายสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แฟนบ๊อบเหรอครับ
โอ้ย
ใช่ปะแฟนบ๊อบปะ
สวัสดีครับใครคือแฟนบ๊อบ
ผมคล้ายแฟนบ๊อบเลยอ่ะ
ใช่
ใช่เปล่า
แต่งตัวแต่งตัวเหมือนแฟนบ๊อบ
ดัดเสียงหรือเปล่าเนี่ยดัดเสียงแน่เลยเนี่ยแฟนบ๊อบแน่เลย
ว้ายแม่งเอ้ยกูเกือบตายแล้ว
ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะน่ะ
แม่งเอ้ยดีนะห้อยหลวงพ่อแม็ก
ไอ้ก็ว่าตายเมื่อกี้
ห้อยหลวงพ่อแม็กไว้ที่คอ
ไม่แต่ภาพที่กูเห็นคือแบบไอ้แจ็คแม่งลอยไปนู่นแล้วอะภาพไม่แบบไปแล้วอะ
เรื่องนี้ห้ามห้ามห้ามอยู่กลางถนน
เอาเฮ้ย
เอออะไรวะน่ะ
ไอ้ไทยเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงนะมึงขับรถไม่ดีอ่ะ
เออพังอีกสวย
มึงมอบดิ
พี่ย้ายด้วยดีครับ
ไอ้ไทยมึงลงมามอบ
ผมไม่มีกล่องซ่อมเลยไม่มีกล่องซ่อมด้วย
มึงลงมารับผิดชอบเลย
ไม่มีกล่องซ่อมด้วย
เรื่องไง
ทีมงานต้องการฉัน
มึงมึงไปขอโทษคนขับรถเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับแม็กตัด
มีคนจะมาช่วยเราขนไปขายหนึ่ง อี เอ รับป่ะ
อะไรขาย
เบบี้ไดเวอร์คือใครวะ
ใครเบบี้ไดเวอร์วะละแทงจนเสียชีวิตไอ้มันใจร้ายขนาดนั้นนะแจ็คกี้รู้จักไหมเบบี้ไดเวอร์
ไม่รู้จักครับใครก็ไม่รู้
นักเรียนนักเรียนตำรวจด้วย
เหรอ
ฮัลโหลพี่เอ่ออยู่ปั๊มพี่กำลังเลเวลครับจะถึงเลเวลแล้วครับเอ่อตอนนี้พี่อยู่ไหนอะอ่าใช่ครับเมื่อกี้รถผมอ่ารถน้ำมันหมดครับแล้วก็รถพังด้วยก็เลยช้าหน่อยเนี่ยกำลังไปครับจะถึงแล้วครับโอเคครับ
แป๊บ
โอเคพี่
เดี๋ยวนี้
เขาเสียชีวิตจริงเหรอหมายถึงว่าเขาจบโลตัวเองเหรอหรือไงวะน่ะ
น่าจะจบโล
เจอกันเลเบลครับจะถึงแล้วถึงหน้าเลเบลแล้ว เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาแล้วก็ตาย เพิ่งเข้าเมืองแล้วโดนฆาตกรฆ่าตายนะ
นึกว่านึกว่าเป็นลูกพี่แดดดี้แล้วตอนแรกอะ เป็นโลแล้ว โห แม่ง
รถ
สวัสดีครับ
ผมไปเอาของเข้ารถหกสิบ
สมาชิกชมรม
คนชอบ
ชอบอะไรบอกเขาไป
พี่โนยี่ห้าครับพี่
ผมไม่เอารถมา
วันพระ
มาแล้วรถมาแล้ว
ไม่เว้นกันเลย
ที่มาดี มันติดอ่ะ
เอ็งกามเกิน
เฮ้ย
แปดห้า
ตู้แดงครับตู้แดง
หนึ่งเจ็ดห้า
ร้อยหกสี่
ไปด้วยเอาผมมาเนี่ย
สามแปดครับ
ยังไง
อะไรของไอ้โจเนาะ
เฮ้ย ใครนั่งอยู่บนรถวะ
เดือนหก
หนึ่งเจ็ดห้า
จะยกขันหมากมา
เอาไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์ จริงๆไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ปลดล็อกรถไม่ได้นะตี
เฮ้ยใครหนึ่งเจ็ดห้านะ
หนึ่งเจ็ดห้าลง
แปดห้า
เอารถหาย อยู่นี่
สามสามใช่ไหม
ถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับจะเอารถเข้าครับ
เออจูจีไปนอนไม่ใช่เหรอ
สามสาม
ถอยหน่อยถอยหน่อย
แจ็ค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 ระวัง
แจ็คกี้ถอยหน่อยแจ็คกี้
สามสามสามสิบอัน
และนี่คือไม่
เออ
เอามาสามสิบอัน
ดีครับสุด
โจเรียกอะไรโจ
ยี่ห้ายี่ห้าเอาไม้กวน
สิบดาวพี่ทศพลครับ
พี่พี่
เออไอ้เชี่ย
แปดห้าอีกสามสิบ
เอามาให้กวนเดียวทำเชี่ยอะไรเอามาสี่สิบดิ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
ส่งให้พี่สมชาย
กูให้แกงหมดแล้ว
เท่าไหร่ให้ไปเท่าไหร่
แสนแสนกว่ากว่า ถ้ารวมรวมนี่ถ้ารวมนี่ก็น่าจะสองแสนกว่า นี่ครับนี่เดี๋ยวมา เอา
พี่มีมีกล่องซ่อมไหมน้องขอหน่อยดิ
มาบอกมาเลยครับ
เจ็ดหนึ่งครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ไปครับสุดหล่อ
เสียงก็หมายถึงว่าเงินเงินสองแสน
สองสองเจ็ดแปดครับผม
ตอนนี้ไทยไม่ได้
รวมเอารวมในแก๊งไง
หนึ่งเจ็ดห้าลุงยังไม่ได้เลย บุมบุมมาที่
เลขไม่ขึ้นเหรอพี่
เขาหลบกูว่าเดี๋ยวนี้เขาหลบกูเดี๋ยวนี้เขาหลบกูเดี๋ยวนี้เขาหลบกูดูดิดูดิดูดิ
สองเจ็ดแปดครับผม
คุณยืนเฉยๆหน่อยครับ คุณยืนเฉยๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะนั่งผมเชื่อกูว่า
ไอ้หนึ่งพี่ไปหนึ่งรอโจรอมายัง
เอาไหมให้กูยี่สิบริชาร์จเศษ
เพื่อนผม
ยี่ห้ายี่ห้าเอาไหมยี่สิบ
อันนั้นนั่นแน่
ตอนตัวเอง
แค่นี้เหรอ
พี่พี่
ถ่ายถ่ายดูถ่ายดูดิถ่ายดูดิถ่ายดูดิ
กุญแจรถอยู่ที่มาดีอ่ะ
ไหนไหนไหน
โอ้โหได้ครับ
มาดีอยู่ไหนอะเรียกมาดีมาดี
หนึ่งเจ็ดห้ากัน
หอมหัวหน่อยสิ
ขอบคุณหน่อยครับ
เอ็งก็ถอดหมวกกันดี
เฮ้ยมีคนขุดสมบัติอยู่แล้วเหรอวะ
มาดีมาดีเอากุญเอากุญแจรถมาหน่อย
มันขุดยังไงวะ
อิจฉาเองวะเฮ้ย
โอ้
พอยัง
ยังขอบคุณ
เอ็งก้มหัวก็ดีเอ็งก็ก้ม
แต่มันแพงไม่ใช่เหรอมันต้องใช้คำหน้ากาก
มาดีเอากุญแจรถมาหน่อยยี่สิบห้า รถรถรถขนปลายี่สิบห้ายี่สิบห้า
ไหน
ไม่ใช้รีจอยนะวันนี้มึงอ่ะ
เลขยี่สิบห้านะ
โอ้โห ยาฮู
แต่มีคนถ่ายรูปไปแล้วมึงเตรียมตาย
เออ ดี
เรียกอะไร
ตอนนึงเปิดรถอยู่ตอนนึง ยี่สิบห้ายี่สิบห้ากิบมายี่สิบห้า กิบอะไรกิบอะไร
อะไรอะไรไม่ต้องอิจฉากูไทยไม่ต้องอิจฉากูน้องชายไม่ต้องอิจฉากูน้องชาย
เองมั่งสุดจังวะ
ส้มๆ
ได้อยู่ละ นี่นี่คนนี้คนนี้คนคนใหม่ได้ป่ะไอ้ไทยเนี่ยส้มส้มอะไรได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
เอาเดียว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 
เดี๋ยวหอมหัวหน่อยครับเดี๋ยวไปดิไทยไปดิไปดิไปดูไปโชว์ให้กูดูดิ ไปโชว์ให้กูดูดิ
หาเรื่องให้กูจริง
หอมหัวหน่อย
เอามา
ครับ
เอามาเออเราเอามากูสิบ
เต็มน้ำมันแป๊บ
เอาเศษมาสิบ
ปะครบเราครบยัง
ไปลุงไป
ไป
เต็ม
เขาไปแล้วไอ้ไทยมึงช้าไปแล้วมึงช้าไปแล้ว
รถลุงอยู่นู่นฮัลโหล ไอ้ล็อกเสร็จหมดแล้วนะไอ้ล็อกอะ ล็อกเสร็จยัง
คุณ
ปาปาปาไปโฮไป
โอ้โอ้หน่อยสิ
วอลเวย์ไปไหนวะ
อะไรนะ
ไอจูเดี๋ยวตกรถเอาดี
โอ้หน่อย
สภาพ สภาพ
ๆไปขึ้นมาแจ็ค
ไอ้ไทยมึงโอ้ยแม่งเอ้ย
ไอ้มันมาเตาะเตาะ
มีน้ำมันในตัวอีกปะมีน้ำมันในตู้อีกปะเอาน้ำมันในตู้ให้ใส่ตัวให้หน่อยดิ
เอ้าแจ็คไม่ได้ถือในตัว
เอาคุณสมบัติเออไม่ได้ถือเหมือนกันเอามาเลย
กลับไปเอาก่อนนะ
พี่โนอยู่
พี่โนพี่โนพี่โน
พี่โน
กลับไปขอพี่โนเลย
พี่โนเบรกก่อนพี่
โอ้ผมหน่อยที่มันมีมี่
พี่โนพี่โน
โอ้ยไทยสตีน
ลงเลยลงไปขอเลยลงไปขอเลย
ไหนไหมครับ
อะไรอ่ะ
เหนื่อย
สี่สิบก็ไม่สี่สิบ
เหนื่อยมากด้วยขอกำลังใจหน่อย
หนึ่งห้าเก้า
ขอกำลังใจหน่อย
สู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
เอาเดินทาง
ไป
เดี๋ยวช้าไปนะ
ปอง
ปิงปองปิง
มีคนดักแทงกูแป๊บนึงไปเร็ว
มาเร็วแจ็คกี้
เอ้าแล้วเขายังไม่ให้น้ำมันผมเลยอ่ะ
เอ้าพี่โนไม่ให้เหรอ
ที่มันนัวไงเขาเลย
เป่าอะไรเป่าอะไร
เป๋าสามแปดครับพี่ Let's go
ให้เป็นคนไปสรรหาล่าสมบัตินะแม่งก็เสียงมันก็น่ารำคาญทั้งเมืองอ่ะ
เฮ้ยออกเสียงแบบนี้
ใช่เหรอเสียงมาจากสมบัติเหรอ
เออเดี๋ยวอยากเขาบอกว่ามันเป็นล่าสมบัติผมเคย
ทำไมกูเห็นจะมีเสียงเหรอ
แล้วมันได้ของดีอันนั้นมันทุบไม่หยุดเลยอะ
ไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินไอ้ลูกกูปิดเสียง
พี่ปิดเสียงเพลงไว้ใช่ป่ะเออถ้าปิดเสียงจะไม่ได้ยิน ผมไม่เช้าผมก็ปิด
มันมันหัวหม่งใช่ไหม
เออมันจะมันจะมีมันจะมีเสาไฟฟ้าหล่นลงมาแล้วทับเราตายอ่ะ
มาดิก้ม
เฮ้ยขวา
เฮ้ย
ถ้าขวาจะไม่โดนถ้าเกิดชิดซ้ายจะโดนเมื่อกี้ทำไปฝั่งโน้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงไม่ฮาเลยนะ
มาดีคิดว่าอย่างต่ำแต่กี่ล้านอย่างต่ำๆเลยที่เขาจะบิดกันอ่ะ
หมายถึงตังเราเหรอ
ประมูลอ่ะตอนประมูลอ่ะบิดขั้นต่ำอ่ะกี่ล้าน
ขั้นต่ำขั้นต่ำก็ต้องห้าอยู่แล้วป่ะ
ระดับบอสโจ
ต้องห้า
ยี่สิบ
บ้านอ่ะเพราะว่ารถมันก็โอ้แค่อาสามสี่ก็หกอ่ะคิดดูสามสี่
มีโอกาสที่มันจะบิดไปถึงสิบล้านอยู่นะ
ขึ้น
ล้านเนี่ย
บ้านมีกันสามหลัง
ไม่แย่งเราหรอกเนาะได้
ครับพี่รับห้าร้อยเคไม่เกินเดี๋ยวพี่ร้อยห้าสิบเคโอเคพี่
ขอเพลงหน่อยครับ